สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะ มื้อนี้เนื่องในวันพิเศษอะไรบ่รู้พี่น้อง แต่ว่าที่แน่ๆ เบิ่งทรงแล้วคือสิแบบว่า เบิดหลายเติบนะคะ ไปเบิ่งกันว่าของขวัญปีใหม่ยายกองเป็นอะไรนะคะ
เอ็นเอาน้องน้อยขึ้นแล้ว
รอดูนะคะว่าอะไรนะคะ รุ้นด้วยกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ ของยายกับของหลานเพิ่นบาดนี้สิบ่ได้ยากรถน้องแหม่มได้บาดนี้เพิ่นสิไปเองเพิ่นว่ารอดูของขวัญว่า มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสิทาเบิ่งของขวัญพี่น้องเพิ่นมาฮอดล่ะ ไปดูกันว่าจะเป็นอะไรนะคะลุ้นๆพี่น้อง อยากได้แห้งเพิ่นว่า
พูดมา
ขอของขวัญปีใหม่เอาอันนี้เด้อเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง รอดูนะคะ นี่พี่น้องเนี่ยเสียเงินใหม่ค่ะ ของแม่ยายกวาง
ความสุขความสุขใจกล่อง
ขี่หันไปฮอดบ้านภูเขาขามเด้อคัน อย่าให้ยากรถเก๋ง โอ้บ่รถนาย 30,000 40,000 ควรหอบออกมาอีกพี่น้องเมื่อยพุ่น
ไปขึ้นใจ คือยังพันได้ไป
จากของไผเป็นของไผมันโอ่ง ซัมมโนโคนัว เบิดผู้ละจักหมื่นเหรอแม่มื้อนี่ เออ ใส่น้ำมาได้หยัง
เดี๋ยวรถเข็นมาโอ้รถเข็นมาขับก่อน
ได้เตาบ่มีเงินน้ำหมูเนาะ
เออบ่บอกคือได้เตาว่าซั่นนั่งอีดเปีดบ่มีเงินเพิ่นว่า
ไปขึ้น
ไปไปไปส่งเลยเร็ว
ขึ้นได้บ่ล่ะแม่ตุ้ย
ได้
โอ้ยจังซี่คือขึ้นได้อยู่มันเห็นหลาน
อืม โตโต้อยู่ไส
ก็อยู่ในกำลังโตโต้มึงอะดิ
บ่โอ้
มึงก็ให้ใส่กำลังดิ
เอ้ยเนาะ มาคักแท้เนาะไป คักขี้ดอกเพิ่น เพิ่น ของเล่นชิ้นใหม่พี่น้องแนวเสียเงินเสียคำ ความสุขเพิ่น มันสิบ่ได้ยากรถเก๋งดอกบัดไปเองมาเองเป็นอยู่บัดนี้ ง่ายอยู่ดอก โพดโพ พุ่นน่ะ ไหนต้นเขามาเบิ่งดูยายซื้อหยังให้นี่ ไหนมาดูดิ ของอียายซื้อหยังให้มาเบิ่งดู ว้า
มีตัวนู่นน่ะ
มีตะนูพร้อม
ป้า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 ไป
บ่น่ะ
มาเอาอันนี้ออก
เอาเฮ็ดย่าเฮ็ด
ความสุขเนาะ
เอาแกะ ทางแกะ
แกะออกแกะออกแกะออกมันไม่สวย
แกะหยองๆแกะ
มันไม่สวยเลย ไม่สวยเลย
จัดระเบียบบัดนี้ เออ อุ้มเอาน้องน้อยนั่น ไปพากันไปกับยาย โอ้มาคักแท้น้อมื้อนี้น้อ สิพากันสวดใส่น้อมื้อนี้น้อยายแม่นอ้อมบ้านอยู่ห้ารอบอยู่คิดว่านี่ โอ้ ไปไปไป อุ้ยเอีย
เอาน้องหน่อยนอนนี่
ไปลองดูล่ะยาย
แบตเต็มอยู่
อย่าไปแกะออก มันสิเก่า ให้เณรน่ะมันขับไปบิณฑบาตเนาะเณรเนาะ <laughs> คือสิจำบายปวดเณรว่า
อย่าทุก
นั่น
ไปไปไปที่หลัง
เออ บัดบานนี่โอ้ยเทิงตาเทิงยาย
ยายไปเล่นไอ้นั่นตา90 บาทพอดีนั่น
เออ
เล่นหลด
ไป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 
มามามาตาอุ้ม
อู้หยองหยอง
มามา
เอาลองขึ้นกับตาไปติล่ะ
ขึ้น
แต่ตาสิสอนน่ะเร็ว
เอาถอยลงสักคน
ขึ้น บีบเบรกไว้นำ
โอ้ <laughs> พี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้เบิ่ง
เบรกไว้เนี่ย เบรกตีนก็ได้
เออ มาคือแท้มื้อนี้
เหยียบไป ปล่อยลูกมันไหล รถมันไหลได้นั่น
นั่น
อุ้ย จะพาเฮ็ดหยังแนวนี้ย่าน
พี่น้องเบิ่งอันนี้ โอ้ย มาสวีทแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่
โอ้ย หยองหยองออก ตากับยายสิสวีทกัน
ข่อยสิหันหน้ามันออกจึงลงหน
เออ
นี่ถอย
นั่น เออ เออ
ไปบิด
เออ
ค่อยบิด ค่อยไป อย่าไปค้ำมัน ขับไปตรงทางค่อยๆ เบรกตีนนั่นแหละ
เบรก เอาตีนขึ้นติ <laughs> โอ้ย
ตีนอย่าเอาลง บอกนั่นน่ะ เอาตีนขึ้น
ไปไป
ไปบิด
เอาขาขึ้น บิดคือยังสกูปปี้นี่แม่
เออ
ไปบาดนี้ บิดไป เอาตีนเบรก
ไปเลี้ยว โอ้ย
โอ้ย เป็นบ่น้อพี่น้อง <laughs> กำแพงวัดคักๆ มื้อนี้ ว้า พี่น้อง
มันบ่แม่น เราบ่ขับคือมอไซค์น่ะนะ ตีนขึ้น
ไม่ใช่กวาง
บอกให้เอาตีนขึ้น รถ
ตุ๊กติ๊ก ไปบอกพ่อใหญ่เสกประกาศแน่ ลามงัวลามควายไว้
บิดไป บิด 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 บิด
<laughs>
โอ้ย
ไปจะทางดิ
ไปเลี้ยวไปเนี่ย
มันก็ไปแต่เด้อ
โอ้
อย่าขืนอย่าขืน
บอกผู้ใหญ่บ้านล่างงัวล่างควายประกาศให้ลูกบ้านล่างงัวล่างควายนั่นน่ะพี่เอ็ม ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยมาเกิดอะเนาะบ้านนี้โอ้ย อ่ะลองคอ หอดใจเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ รถมาแล้วนั่นรถมาแล้วนั่นเบิ่งเด้อนั่น ลูกเตี้ยลูกนะ นี่ อ้า โอ้ย เป็นบ่น้อบ้านนี้เป็นบ่น้อ เวลานี้เป็นเวลาสอนการขับรถนะคะ โอ้
อย่าบีบอย่างเดียวทำมอไซค์เจ้าขี่มอไซค์จังไหนท่าน
ย โอ้ยหัวจะเจ็บท้อง รถเด้อทั้งหลังรถเด้อ ไปไป เป็นไดพี่น้องเห็นของขวัญชิ้นใหม่แล้วเป็นแนวใดค่ะคิดยากนำพวกหนูบ่ เบิ่งท่าทางคุณยายแล้วคือสิบ่ไหว ห้องตายเล่นๆแม่ผู้ขา คักหลายของขวัญเพิ่นโพดโพดพี่น้อง อยากได้หยังก็อยากได้เลื่อนหมู่ได้เพิ่นบ่ธรรมดา ไปแล้วฮอดใจแล้วฮอดทุ่งนาแล้วคือไป สิเป็นง่ายบ่บุ รุ่นกันพี่น้องว่าคุณยายกวางสิครับเป็นบ่ พุ่นกำลังเข้ามาพี่น้องเพิ่นกำลังเข้ามา มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เป็นตะคือบ่รอบนี่
มันบ่แม่นมอไซค์ก็ต้องไปขี่มอไซค์ อย่าขืนเอาไปตรงๆนี่เจ้าสิเลี้ยวขืนให้ดัง แขนนั้นอ่อนซ้ำมอไซค์น่ะ นี่เห็นบ่ตรงแม่นล้อหน้าตรงแม่นรถเนาะ เจ้าอย่าเลี้ยวที่ล่ะเนี่ย เลี้ยวไปเจ้า
รอดบ่รอดบ่
อย่าขืนเนี่ย
โอ้ เอาไปไป
พอเสาบีบ
ใส่
ไปเบิ้ง
โอ้ยคักหลายหยองหยอง
ลง
โอ้ยเดี๋ยวยากมันสิลงไปคลองแม่
โอ้ยแม่นแล้วเขาไปขืนน้องว่าท่าน
เป็นแนวใดยาย
โอ้
สัมผัส
ยานมันลงคลอง
ใส่แพมเพิร์สก่อนมืออันดับแรก
เหี่ยวสิเหี่ยว
เอา ข้างหลังหลุดบ่ข้างหน้าขึ้นทางหลุดวะ
พ่อใจคักบ่บาดนี้
โอ้บ่ได้เอาออก
พ่อใจคักบ่บาดนี้
โอ้ยใจออกแล้วเว้ยเออมันคือขับยากเท่า
<laughs>
แล้ว
เดียวนี่
เอาไปเคลื่อนเอาไปเคลื่อนจันนะ
ก็ถามไปถามเจนั่นเด้อ
เออ
ไผจะผิด
จ้า
ขี้แข่งกันบอกคนยอมแพ้
นี่ นะ
เออเอาหยับมาใกล้ๆดูไอ้ข่อยนั่งสูงๆจังสิลองเบิ่งดู
เออ โว้ยไปผู้เดียวเฮง บ่เหลือละเจ้านั่นยาย
อ่ะลง
เอา
ย่างแท้กับกำแพงน้ำมูนี่ตัว
<laughs> บ้า
เดี๋ยวโอ้ยกระจกกระหันไป
อย่าเอาตีนลงอย่าเอาตีนลง
เดี๋ยว
ขับรถนั่น
เดี๋ยวข่อยสิ
มือก็อย่าไปเวลาลูกมันลงคลองก็เลี้ยวขึ้นหนึ่งตัว
ไปไหนเก็บ
เออ
นี่จะไปเลี้ยวแห้งมันแห้งจะลงคลองแห้งบืนเป็นบิดไปหน้า
<laughs>
เศร้าเศร้าเศร้าข่อยบ่ไปกับยาย
เท่าเท่าหยองหยองว่า หยองหยองว่าเท่าเท่าเนาะลูกเนาะ <laughs> โอ้ยมามวนเด้อเนาะ <laughs> เท่าเท่าบ่ลูกบ่บอกยายเท่าบ่ลูกบ่
ใกล้เครียดใกล้เครียด
เท่าเท่ายายอันแม่นบ่ลูก <laughs> เท่า
ว้าว
เปิดสวิตช์นี่ล่ะ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์จะเห็นจังไหนสตาร์ทก่อนแม่นว่าทำท่าเบิ่งดูตีนนั่น
เออ
อันรอดรถติด
โอ้ยปล่อยให้เพิ่นไปสักวันย่านเสียสิเพิ่น ถอยถอยถอย
ไป
พอรถติดจะไปค่อย
เหยียบเบรกไว้ป่ะนี่
เบียด ไปตรงไปอย่า
โอ้
คออย่าแข็ง
เออ
ไป
อ้าว โอ้เหยียบเบรกไว้
ค่อย
เหยียบเบรกไว้เด้อ <laughs> เหยียบเบรกทีละ <laughs> โอ้ยรอดบ่นี่ เออ
มือขวากดเลข3กดไปเลย
อะไร
บิดไปเลยบ่
แม่น
เปิดสวิตช์เหรอ
มันก็ทำมอไซค์ล่ะแม่น
ไอ้พี่ธรรมดานี่ดิ
แม่ไปน้ำ
ฮ่าฮ่า
แม่นไป
คือว่า
ไปน้ำ
ดูมันลงของเลี้ยวอย่างเดียวเว้ย
จอดจอดแล้วมันนั่งนั่งเป็นโครงเพลงแนวนี้
นั่นล่ะมันสิลงแต่ตะคอง
บ่แล้วมันก็3 ล้อเนาะ มาเดี๋ยวตาพาขี่ตาเนาะ ยายไม่ได้เนาะเนาะ
ว่าเป็นขี่ล้อเอาโลด คือจังขี่ล้อไปหน้านี่แหละ พี่น้องคือจังขี่ล้อไปหน้านี่แหละความรู้สึก จะซื้อเด้อเสียเงิน35,000 40,000พวก เป็นไงคือบ่แอม
คืออยู่
นี่เห็นบนรถเข้าเห็นจับนี่
เอออีหลาจับดีอีหลาจับดี
อีหลาเจ้ามีก็ป่าพาไป
เรียนไปแต่3 โมงเออ
เออเอา 3 โมงจะหอดวันนี้
ผู้อื่นค่อยเที่ยวจด
บอมันมีระบบเกียร์มันอยู่นี่1 2 3นี่
โอเคบัวอย่าเล่นความเร็วหลายค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ไปในบ้านจับดีๆลูก
บอถ้าพอดีซ้ำ
จับจับจับดีลูก
จับนี่นี่เขาอีหยังจับนี่
พอดี สองก็คืออยู่กลางนี่เกียร์สอง
บายบายยายบายบา
บาย
ไปซื้อนมบ่
ย
บาย
บายบายบายออมแอมน้ำบายกล้องน้ำป้าจะพาไปอัดคลิปป้าพาอัดคลิปด้วยนี่
เออไป
โอเคโอเคบ่ โอเคจับดีๆไปก่อนนะบ๊ายบา
บายบาย
ย บายบายบายที่หลังนี่บายโทรศัพท์แอมนี่แล้วบายต้นข้าวไปหัดขับรถกับป้าแหม่มก่อนนะ
ไป
บาย
บิดตรงๆไปนั่นลองบิดไปไว้เบิ่งดูนี่เป็นหยัง
จับดีๆลูก
นั่งตาม
ของสามล้อปานนี้เห็นบ่โค่นดอก
โอ้ยมัน
ไอ้แอมมันคือบ่ไปน้ำเข่ารถมึงอยู่คน แจรถมึงนี่
บ่ย่างเอาเลย
โอ้ยแจรถมึงนี่
พี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเขาเต็มรถไปที่เรียบร้อยนะคะ คุณน่ะไม่ใหญ่มา พี่อีหยองหยองข้องหนาพี่น้อง <laughs> ข้องหน้านะคะ ตอนนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะมันมีขาตั้งกล้องเว้ยถือลูกน้อง ถือดีๆ
เออยายผิดของยายผิด
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ของขวัญชิ้นใหม่ให้ยายกรไปที่เรียบร้อยนะคะ นี่คือของขวัญเพื่อนพี่น้องนะคะ ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนจะไปใส่
ขี่บ่ทันได้เป็นดอกมันสิเข้าแต่ ลงแต่คลอง <laughs> มันสิพาลงคลอง
<laughs> ยายกับหลานจะพากันไปใส่กับค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะ โอเคนะคะ เด็กๆมาเข้ากล้องเร็ว
มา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 
สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้พวกเราทั้งหมดก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีในการติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย